สวัสดีครับ ผม Stuart Jay Raj นะครับ แล้ววันนี้ผมจะสอนอะไรที่จะทำให้ฟังดูเหมือนไทยๆเลยครับ Word ขาว for white so white ขาวขาว ดำดำสวยสวยโง่โง่เก่งเก่งง่ายง่าย If you want to say something so spicy, so
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me เห็นตอนต้นรายการคงจะเดากันได้นะคะ วันนี้ดิฉันจะควรคุยถึงเรื่องของการเรียนภาษากันนะคะ ความจริงรายการของเราเคยพูดคุยกันถึงเรื่องของการเรียนภาษาไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นมิติใหม่ที่แตกต่างกันไปนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนบางคนจึงมีทักษะการเรียนภาษาที่ดีกว่าอีกคนหนึ่งทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่จึงมีทักษะในการเรียนภาษาที่ดีกว่าผู้ชายโดยเฉลี่ยนะคะ ก็มีการศึกษาเรื่องนี้มานานพอสมควรหลายร้อยปีแล้วค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะไปดูนะคะว่าการทำงานของสมองนั้นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แต่ว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ แต่ว่ามีการสรุปนะคะแล้วก็การศึกษาจากทางฝั่งนักมนุษยวิทยานะคะที่ระบุว่าการที่เรียนภาษาได้ดีนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากแรงจูงใจที่ดีกว่านั่นเองนะคะ ใครที่มีแรงจูงใจดีกว่าก็จะเรียนภาษาได้ดีกว่า จริงหรือไม่อย่างไรช่วงหน้า ดิฉันเรียนเชิญคนคนหนึ่งนะคะที่มีทักษะการพูดภาษาได้ถึง 17 ภาษามานั่งพูดคุยกันสักครู่ติดตามค่ะ รายการของเราวันนี้สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าอาจจะขาดทักษะหรือว่าแรงจูงใจ หรือว่าเคล็ดลับในการเรียนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันได้เรียนเชิญคุณ Stuart Jay Raj นะคะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสื่อสารข้ามวัฒนธรรมนะคะเพราะว่าสามารถพูดได้อย่างน้อยนะคะอย่างน้อย 15 ภาษาที่สามารถสื่อสารได้ดีเลยนะคะแล้วก็ที่สามารถสื่อสารได้ปานกลางอีกนะคะอาจจะประมาณถึง 30 ภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่พิเศษมากวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมรายการนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
15 ภาษาคุณสจวต
ครับ
เรียนเคยนึกว่าตัวเองเนี่ยพูดภาษาได้เอาที่แบบสื่อสารได้นะ2ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษพอไปเรียนภาษาที่3แล้วเริ่มสับสนแล้วคือภาษาที่3มันจะไปปนกับภาษาที่1หรือภาษาที่2
มันก็แล้วแต่ในการใช้แต่ว่าเราต้องใช้บ่อย
มัน ค่ะ ต้องใช้บ่อย
ต้องจำเป็นต้องใช้บ่อยเราต้องแบบ ฝึกไปเรื่อยๆแต่จริงๆ ตัวเราเองไม่งงแต่คนอื่นอาจจะงงเพราะว่าบางทีศัพท์จากภาษาอื่นอาจจะแทรกเข้าไปโดยแบบจิตใต้สำนึกเราไม่รู้ตัว
ๆอ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการใช้บ่อยจะให้เราสามารถดัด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 ให้เป็นแต่ละภาษาแต่ละภาษาได้
แปลว่าสมองของเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะจำในการที่จะเรียนได้เยอะมากกว่าที่เราคิดเพียงแต่ว่าเราต้องฝึกบ่อยๆแค่นั้นเอง
ครับแล้วต้องมีความกระตือรือร้นในการ
อืม
เรียนด้วย คุณตาเขาพูดได้ประมาณ13ภาษา
คุณตาคุณเจพูดได้13 ภาษา
ครับ แล้วเขาสอนตั้งแต่เด็กวิธีการเรียน
ค่ะ
แล้ววิธีการใช้ภาษานี่ร่างกายของเราปากลิ้นฟันอะไรเราใช้กันยังไงแล้วเสียงมันจะแปลงยังไงระหว่างภาษาแล้วก็ระหว่างประเทศ
อ๋อแสดงว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของตัวอักษรเท่านั้นแต่ว่าเราต้องเรียนถึง
ครับ
การ move หรือว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายเราด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละภาษาเนี่ยมันจะมีวิธีการเคลื่อนไหวของปากของลมหายใจอะไรไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ครับนี่ชอบมากเลยที่ใช้คำว่าตัวอักษรเพราะจริงๆสำหรับผมเองครับไอตัวอักษรเป็นแค่หน้ากาก
ค่ะ ค่ะ
ภาษาที่พูดมาก่อนแล้วตัวอักษรเป็นสิ่งที่มาที่หลัง
อืม
ถ้าเข้าใจระบบเบื้องหลังเช่นภาษาไทย
ค่ะ
จริงๆระบบเสียงเรามีวรรคที่หนึ่ง กขขคง
ค่ะ
วรรคที่สองนี่มาจากระบบ ภาษาของบาลีสันสกฤตใช่ไหมครับเขาเรียกว่าบรามีถ้าเข้าใจระบบนั้น
ค่ะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องท่องทุกตัวก็ได้แต่ถ้าเข้าใจระบบจะเข้าใจเรื่องวรรณยุกต์เรื่องอักษรสูงกลางต่ำมันอยู่ในระบบนั้น
อืม เหมือนคนเรียนภาษาอังกฤษได้ดีหรือว่าเรียนฝรั่งเศสสเปนิชได้ดีเนี่ยก็คือคนที่เข้าใจลาตินเพราะเป็นรากใช่ไหมคะแบบนั้นเหมือนกัน
ก็เป็นรากแต่ไม่ใช่แค่ลาตินเขาเข้าใจ ที่มาของภาษามันเปลี่ยนยังไงลาตินเป็นภาษาหนึ่งแต่เขาจะเข้าใจว่าเสียงมันเปลี่ยนยังไง
อืม ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ไก่ภาษาไทย
ไก่
ภาษาจีนกลางจี้ จี้โร่จี้ นี่เป็นจอจานใช่ไหมครับถ้านึกถึงห้าวรรคก็มีกขคคงจชชก็จี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขึ้นไปชั้นหนึ่งจากจี้กลายเป็นกอไก่
ค่ะ
เจกลายเป็นกอ จอจานกลายเป็นกอไก่ก็
เออ
จี้ภาษาไทย
ค่ะ
ภาษากวางตุ้งไก่ภาษาไทยไก่
ค่ะ อ๋อ
ก็เสียงมันเชื่อมกันจริงๆคำว่าไก่ภาษาไทยรากศัพท์อยู่ที่รากเดียวกับภาษาจีน
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนคุณ Stuart Jay Raj เนี่ยไม่ใช่คนไทย
ครับไม่ใช่คนไทยครับ
ไม่ใช่คนไทย พูดภาษาไทยได้ดีมากเลยนะคะพูดภาษาไทยชัดเจนมาก
ครับก็
นะแล้วก็ภาษาเขาเรียกเป็นภาษาแม่เนี่ยคืออะไรคะคุณสจวตคะคุณเจแล้วกันนะคะ
ภาษาแรก
ค่ะ
ก็คือภาษาอังกฤษครับเพราะว่าเกิดที่ประเทศออสเตรเลียครับ
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เด็กเหมือนที่บอกก็ใช้ หลายภาษากับคุณตาเขาพูดภาษาจีนได้ภาษาญี่ปุ่นได้ภาษาอิตาลีได้ฝรั่งเศสได้แล้วผมมีครอบครัวที่สองด้วยครับที่ตั้งแต่เด็กนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
อินโดนีเซียกับจีน
อืมอืม
เราก็อยู่ระหว่างอินโดกับออสเตรเลียด้วยก็เลยพูดภาษาจีนภาษาอินโดไปด้วย
แสดงว่าที่บ้านก็มีส่วนอย่างมากในการที่ช่วยทำให้คุณเจเนี่ย สนใจ ในเรื่องของการ
คุณตา
คุณตาใช่ไหมคะค่ะ
คุณตาเป็น เพราะว่าพี่น้องเขาไม่ได้พูดภาษาอื่นๆแต่ผมกับคุณตาเท่านั้นแล้วก็
คุณตา ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆผมเหมือนกับว่ามีสังคม
อืม
ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
พูดได้ทั้งหมดเอาที่ดีๆเลยเนี่ย15ภาษา16ภาษามีอะไรบ้างคะ
ก็ที่ใช้กันประจำนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ไทย
แล้วก็ภาษาอินโดนีเซีย
ค่ะบาฮาซาใช่ไหมคะ
ก็ภาษา ครับแต่จริงๆคำว่าภาษา อันนี้เป็นคำว่าภาษาของไทยจริงๆเป็นบาลีสันสกฤตเขาเรียกว่าภาษาอินโดนีเซียหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
Indonesian
อ๋อ
แต่ภาษาเป็นแค่คำว่าภาษาแปลว่าภาษา
โอเค Indonesian
language
I see
ครับก็เรียกก็แต่ถ้า
เราต้องเรียก Indonesian นะคะเวลาเราพูดนะ
อินโดนีเซียห รือภาษาอินโดนีเซีย
ค่ะ
เรามีภาษามาลายู
ค่ะ
ซึ่งเหมือนยาวีก็ผมเขียนยาวีได้ของภาคใต้แต่ถ้าดูยาวีของ ภาคใต้ของไทยแล้วก็ภาษาถิ่นต่างๆในประเทศมาเลกับอินโดก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
มากมาย
ค่ะ
ก็เรียนหลายอย่างจากตรงนั้น
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะมี Indonesian แล้วก็มี
อินโดนีก็พวกอินโดมาเลแล้วก็ไทยไทยไทยลาวแล้วก็ภาษาถิ่นต่างๆตรงนี้แล้วก็จีนภาษาจีนกลางกวางตุ้ง
มาเลไทย ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลย
ครับแล้วก็ภาษาสเปนิชก็ใช้กับพวกภาษาลาตินแต่
อ่าฮะ
เมื่อก่อนอิตาเลียนเราใช้บ่อยแต่ตอนนี้
ค่ะ
ภาษาสเปนิชมันแซ
ค่ะ Spanish คนพูดเยอะ
งมา ครับแล้วก็ไอ้พวก Danish ภาษาสแกนดิเนเวียนก็พอรู้เรื่องกันหมด
ค่ะ อ่า German
เยอรมันไม่ได้เลยครับถ้าดูโทรทัศน์ภาษาเยอรมันพอฟังรู้เรื่องแต่
ค่ะ พอฟังรู้เรื่อง
เราจะถือว่าเราไม่พูดเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรคะ
แล้วก็ภาษาพวกสันสกฤตฮินดี
โอ้
เราที่มีรากอยู่ที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
เราพม่ากำลังมาอยู่ตอนนี้
พม่าก็ได้ กำลังมาอยู่
ครับก็มีโครงการบางอย่างที่กำลังจะดูว่าจะทำอยู่ประเทศพม่า
ค่ะ
ก็ตอนนี้พม่าเราพยายามอ่านหนังสือพม่าเยอะๆจะได้ซึมซับภาษา
ค่ะ อยากฟังคุณเจก่อนที่เราจะคุยลึกลงไปหนึ่งเนื้อหาแล้วก็เขาเรียกว่า แก่น ของการเรียนภาษาว่าทำยังไง
ครับ
อยากให้คุณเจแสดงให้ดูนิดนึงว่าพูดคำว่าสบายดีหรือเปล่าในภาษาที่คุณเจพูดได้ทั้งหมด
ครับ ก็เราจะลองดู
ลองดู
ที่น่าสนใจที่เราเจอกันเมื่อกี้เราบอกว่าเมงกะลาบา
ค่ะ เมงกะลาบา
เมงกะลาบาเป็นภาษาพม่าแต่ว่าที่ถามว่าสบายดีหรือเปล่า
พม่าค่ะ How are you
จริงๆเมงกะลาบาเป็นคำที่เหมือนกับว่าเขาจะใช้กับฝรั่ง
อ่า
ถ้าใช้กันเองเขาจะบอกว่าในเก้ายะลา
เนงเก้ายะล่ะ
ในก้อนยะลาเก้าแปลว่าดี
ค่ะ
ดีหรือเปล่าสบายดีหรือเปล่าในก้อนยะลา
อันนี้คือภาษาพม่านะคะค่ะ
ภาษาพม่า apa kabar bahasa Indonesia
อ่า
ถ้าเป็นมาเลก็เหมือนกันแต่เขาจะ apa kabar kabar
ค่ะ อาปากาเบอร์
เขาจะเปลี่ยนสำเนียง
ค่ะ
你好 ภาษาจีน
ภาษาจีนกลางนะคะ
ครับ แล้วขอบอกนิดนึงนะครับถ้าเป็นภาษาจีนกลางนะครับมีหลายคนเขาบอกว่า你好吗ไม่มีใครพูดคำว่ามาก็เป็น你好เฉยๆ
อ่า
แปลว่า hi
ค่ะ
你好ก็เป็น你好แต่เป็นภาษากวางตุ้ง
กวางตุ้ง
你好
กวางตุ้งนี่ก็พูดที่ฮ่องกงนะคะ
ที่ฮ่องกงจริงๆ กัวลาลัมเปอร์
กัวลาลัมเปอร์
เขาพูด
ค่ะ
ภาษากวางตุ้งมากกว่าจีนกลาง
ค่ะ
ครับแล้วสิงคโปร์ก็พูดกัน มาเก๊าก็พูดครับแล้วก็กวางโจวของประเทศจีน
อืม ค่ะ
อ่า
มี
कैसे हैं
เกเซเฮคือ
ฮินดี
ฮินดี
Bahasa Hindi, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Bahasa Spanish,
ฮะ
buongiorno,
Spanish
buongiorno
no Italian
italiano. Si parla italiano
<laughs> เห็นไหมคะแยกไม่ออก
<laughs> but you แต่ว่ารู้ว่าเป็นยุโรป
อยู่ไอ
<laughs> จะได้อารมณ์ของยุโรปเวลาพูด
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ อะไรอีก Vi taler dansk ก็ได้เป็นภาษาเดนมาร์ก
ฮะ
Hvordan går det
ฮะฮะ
เป็นยังไงบ้าง ภาษาสแกนดิเนเวียเขาจะคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
Hej då ถ้าเป็น Swedish เขาจะพูดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าภาษาหลักก็คล้ายๆกับไทยกับลาว
อืม
ถ้าเข้าใจรากศัพท์ก็จะเข้าใจ
คือเป็น dialect หรือว่าสำเนียงแค่เปลี่ยนไปแค่ใช่ไหมฮะ
นี่เป็นเรื่องการเมือง ถึงไม่ชอบนับภาษา
อ่าใช่
ถามหน่อยว่า ภาษาลาวกับไทย
สองภาษาค่ะ
เป็นสองภาษาเพราะว่า
สองภาษาค่ะ สองประเทศใช่ค่ะ
เรื่องการเมืองมากกว่าถามว่าภาษาอีสานกับภาษาเหนือ เป็นสองภาษาหรือเป็นแค่ภาษาถิ่น
คือถ้าเกิดพูดแบบเขาเรียกฝรั่งเขาเรียก politically correct เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยก็ต้องบอกว่าเป็นภาษาเดียวแต่ว่าเป็น
ครับ
dialect หรือว่าเป็นสำเนียงแค่นั้นเอง
ซึ่งคนตาเขาสอนตั้งแต่เด็กว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
อย่านับภาษา
อ่า
การเมืองแยกภาษามากกว่า ความแตกต่างด้านภาษาศาสตร์
อืม
การเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญก็ห้ามพลาด
ค่ะ
แต่ว่าลึกๆในใจถ้าเข้าใจ รากของมัน
ค่ะ
ก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก ระบบเสียงวรรณยุกต์ของไทยลาว ล้านนาจริงๆมาจากรากเดียวกันหมดเลย
คุณเจกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วความสามารถของคนที่เรียนภาษาได้หลายๆภาษาเนี่ยเนื่องจากเข้าใจหัวใจ ของการเรียนภาษา
ถูกต้อง
นั่นคือ
หัวใจของการเรียนภาษาก็คือ ต้องอยากเรียน
ต้องอยากเรียน
แล้วถ้าไม่อยากเรียนก็ต้องหาอะไรสักอย่าง ที่เราอยากได้แล้วก็เอาภาษามาผูกไว้กับสิ่งนั้น
อย่างเช่นมีแฟนฝรั่งก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษ
ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษ <laughs> ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษ
ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษ <laughs> ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นงานก็ได้อยากได้งานนี้แต่ว่าโหถ้าพูดภาษาอังกฤษก็
ค่ะ
ทำไม่ได้ก็เลยมันกลายเป็นแรงบันดาลใจในการเรียน
ค่ะ แต่คุณเจกำลังพูดถึงในแง่ของ
ภาษา
motivation หรือว่าแรงจูงใจ กรุณาอยากจะถามนะคะ
ครับ
ถึงเรื่องนอกจากเหตุผลทางเรื่องของแรงจูงใจซึ่งมันเป็นเหตุผลทางสังคมแล้วก็มนุษยวิทยาเนี่ย
ครับ
ในหลักภาษาศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความเหมือนความต่างหรือว่ามีความ คล้ายกันยังไงของคนที่เรียนได้ดีกับเรียนไม่ได้ดีหรือเปล่า
มันอยู่ที่เหมือนนักกีฬา
อืม
จริงๆร่างกายของมนุษย์
ค่ะ
ออกกำลังกายจะมีกล้ามเนื้อขึ้น
ค่ะ
ระบบการหายใจทุกอย่างสุขภาพจะดีขึ้นถ้ารับประทานอาหารที่ดีก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราทำตามที่เรารู้ว่าเราต้องทำถ้าจะเรียน
ค่ะ อืม
ภาษามันต้องมาแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าต้องทำถ้าคนบอกว่าเอออยากเรียนอยากเรียนแต่ ผมสังเกตว่าเด็กไทยส่วนใหญ่แค่ต้องการผ่านสอบ
เดี๋ยวจะกลับมาคุยนะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็เราได้เห็นความตื่นตัวของคนกันเยอะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรายการของเราคุยกันไปนะคะว่าเข้าสู่
อ่า
AEC แล้วเนี่ยเราจะเรียนภาษาอะไรดีอังกฤษหรือว่าอินโดนีเซียนหรือว่าจะเรียนคแมร์หรือว่าจะเรียนอะไรดีนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญมาคุยกันแต่ว่าจะเรียนภาษาอะไรก็ตามเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปจัดอันดับเนี่ยเรามักจะอยู่ท้ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะในการเรียนหรือว่าความกระตือรือร้นก็ตามนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะดีขึ้นนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
อืม
คุยต่อกับคุณเจนะคะคุณเจเคย เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กไทยด้วย ปัญหาของคนไทยในการเรียนภาษาคืออะไรเพราะว่าอย่างตัวดิฉันเนี่ยนะคะเรียนมาก็ตั้งแต่ป.1 ป.2 ก็เริ่มเรียนแล้วนะ
ครับ
จนกระทั่งจริงๆแล้วเนี่ยจบมหาลัยแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังใช้ภาษาได้ไม่ดีจนกระทั่งมาคบเพื่อนฝรั่ง
ครับ
นะคะปัญหาของเด็กไทยคืออะไรทำไมเราถึงเรียนมาเยอะมากแล้วใช้ไม่ได้เลยเอาประสบการณ์ตรงจากคนที่เคยสอน
ประสบการณ์ของผมเวลาถ้าสมมติว่าผมเรียนเอง
ค่ะ
เป็นไฟมันเป็นไฟในตัว
ค่ะ
อยากเรียนทำอะไรจนเรียนได้จะซื้อหนังสือจะออกไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักจะไปหาคนเช่นถ้าเป็นแบบภาษา
อย่างตอนนี้เรียนพม่าอยู่
ตอนนี้เรียนภาษาพม่าอยู่ใช่ไหมครับก็
ทำยังไง
ตั้งใจหาคนพม่าแม้ว่าเป็นข้างทางขายแบบของอยู่แถวสุขุมวิทอยู่ย่านสุขุมวิทหรือร้านอาหารต่างๆที่มีคนใช้เป็นคนพม่า
ค่ะ
ก็ไปพยายามฝึกใช้ไปซื้อหนังสือดาวน์โหลดหนังสือติดต่อคนที่เคยเขียนหนังสือ
อ่า
ขอเขามีข้อมูลเพิ่มเติมไหม
ค่ะ
ไม่พอก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินไปยางกงไปซื้อประมาณ50-60เล่มแบกกลับมาอ่านเขียนแล้วก็เอาไปใช้
อืม อืม
เด็กไทยเวลาเรียน ผมสังเกตว่าเขาอาจจะเรียนเพราะว่าเขาอาจจะต้องผ่าน IELTS หรืออะไรสักอย่าง
ต้องไปสอบ
ต้องไปสอบ
อืม
แค่ เรียนพอที่จะสามารถผ่านได้
ค่ะ
ถามว่าสื่อสารได้ไหมถามว่าเป็นภาษาเหมือนเจ้าของภาษาใช้กันอยู่ไหมไม่
อืม
แล้วมันอยู่ที่ลำคอด้วย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า แต่เด็กไทยเขาจะพยายามจับเป็นคำๆเพราะว่าท่อง
อืม
คำศัพท์ ผมใช้คำว่า what did you want
What do you want?
เห็นไหมอันนี้มันจะแยกเป็นศัพท์ๆเพราะว่าคอของคนไทย
ฮะ
ถ้าย้อนกลับไปถึง 300-400 ปี 1,000 ปีก่อน ภาษาตั้งแต่ภาคใต้ของจีนจนถึงไทย มักจะ ดับ หลังจากทุกพยางค์เช่น did it a book ทำไมถึงมีอักษรสูงกลางต่ำก็เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าคอดับดับดับ
เพราะ
did it a book คอกำลังปิดอยู่แต่ถ้าดูภาษาอังกฤษ
เออ ค่ะ
เช่น จะต้องควบเสียงกันตั้งแต่ต้นประโยคจนถึงจบเช่น what did you want what did you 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 กลายเป็นเสียงเดียว
ฮะ ขายเลย What do you want?
ไม่ใช่ what you what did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  you
What do you want?
ใช่แทนที่จะเป็น what did you
อ่า
แล้ว แต่ถ้าเรียน what did you
อืม
เป็นสามศัพท์
ค่ะ
เป็นสามคำเราอยู่ดีๆฝรั่งมาพูด what did you want ฮะ
เออ
เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ตรงกับสิ่งที่เรียนมา
เคยเรียนมา
พอมันไม่ตรงกันมีที่กรองเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องหมดกำลังใจยอมแพ้
อ่า อ่า
หยุด
เพราะเราไม่เข้าใจตัวธรรมชาติของภาษาใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าอาจจะ เจ้าของภาษาหรือคนที่สามารถอธิบายได้ไม่เคยอธิบายว่า จริงๆเสียงมันเป็นแบบนี้
อืม
หรือเขาคิดว่าเออไม่เป็นไรพูดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรขอให้แบบผ่านข้อสอบหรือขอให้อ่านรู้เรื่องก็พอ แต่จริงๆ ถ้าจะถึงอีกขั้นหนึ่งในการเรียน ก็ต้องตั้งเป้าสูงกว่านั้นเพื่อว่าอยากจะตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการสื่อสารกับคนที่ใช้ภาษานั้นอยู่
แต่ง่ายๆเลยเนี่ยคนเรามีศักยภาพในการเรียนถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆใช่ไหมคะ
จริงๆ โหสุดยอด
คุณเจกำลังจะพูดอย่างนั้น
ดูแรงในประเทศไทยนะอยากเรียนภาษาอะไรก็เรียนได้หมดเลย
ค่ะ อืม
ชาวอังกฤษหรือออสเตรเลียอเมริกาถ้าอยากจะเรียน ภาษาอังกฤษ Spanish ก็ได้เยอรมันก็ได้เดนมาร์กก็ได้รัสเซียนก็ได้มีทุกภาษาที่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ แต่คุณเจไม่คิดเหรอว่าตัวเองเป็นคนพิเศษเพราะว่าทุกคนจริงๆแล้วมีความสามารถที่จะเรียนได้15
ที่สามารถเรียนได้
16 17หรือว่า30ภาษาอย่างคุณเจเหรอหรือว่ามันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวมากกว่า
ตอนนี้มีคนที่พูด
มีงานวิจัยไหม
คนที่พูดได้มากกว่า
ค่ะ
สามภาษาขึ้นไปเขาเรียกว่า polyglot ตอนนี้สังคม polyglot ทั่วโลกตอนนี้มันนับเป็นแสนแล้ว
โอ้
แล้วกำลังขยายไปทุกวัน
ค่ะ
ออนไลน์สำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่เขามีเว็บกลุ่มเขาเรียกว่าฝรั่ง Can Learn Thai
ฝรั่ง
ตอนนี้ภายใน 4 เดือน 5 เดือน ตั้งแต่แบบศูนย์ตอนนี้มีมากกว่า 12,000 คน
ค่ะ
ที่อยากเรียนเราไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเดียวมีเด็กไทยที่
อ่า
อยากเรียนอังกฤษด้วยมีเด็กไทยที่สอนภาษาไทยก
อืมั
บทั้งคนพูดภาษาอังกฤษพูดฝรั่งเศสพูดญี่ปุ่นก็เด็กไทยกำลังเรียนหลายภาษาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่คิดว่าตอนนี้ยังน้อยอยู่ในประเทศไทยแต่ประเทศอื่น
คุณเจกำลังจะพูดว่าอะไร
ผมกำลังจะพูดว่าจริงๆเด็กไทยเรียนได้
อืม
ตอนนี้น้อยแต่ว่า สมาคม polyglot ตอนนี้กำลังแบบมากขึ้นทุกวันเราคิดว่าอีกสักพักหนึ่งเด็กไทยอาจจะเริ่มติดนิสัยนี้ด้วย
แล้วก็แปลว่าการมีสมาคมซึ่งมีสมาชิกมากขึ้นมากขึ้นทุกวันไม่ได้แปลว่าการเรียนภาษาได้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลหรือว่าความพิเศษของคนใช่ไหมฮะ
เพราะ ถูกต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้
แปลว่าเรียนก็มีความ สามารถในการที่จะเรียนภาษาได้14 15ภาษาเหมือนกัน
ได้เลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญหนึ่งต้องอยากเรียน
ฮะ
สองถ้าอยากเรียนก็อยากต้องเรียนสิ่งที่สำคัญเช่นพื้นฐานเสียง พื้นฐานเสียงใน ปากปอดทำงานยังไง
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจจิตวิทยาของคนที่ใช้ภาษานั้น
เอายกตัวอย่างตอนคุณเจหัดเรียนภาษาไทยเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าต้องเข้าใจถึง movement หรือว่าการเคลื่อนไหวของปากแล้วก็จิตวิทยาของคน
ครับ
คือมันไม่ใช่เรื่องของทักษะอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของสังคมด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องของ
วัฒนธรรมด้วย
ผมใช้คำว่า OS เป็น operating system คล้ายๆกับ Linux หรือเป็น Apple เป็น OS X หรือเป็น
ค่ะ
Windows ที่เป็นระบบภาษาที่ยกตัวอย่างที่ผมใช้
อืม
เช่นคำว่า ขึ้น ถ้าเป็นภาษาไทย
ขึ้น ค่ะ
ขึ้นผมใช้ สายนี้ขึ้น
อืม
ลง แล้ว คำว่าสวย
อืม
ผมจะใช้คำว่าขาวกับดำ คำว่าสวยนี่เป็นคำขาว
ค่ะ
ขี้เหร่อาจจะดำหรือแย่อาจจะดำ
ดำ อ่า
สวยขึ้น แปลว่าสวยขึ้น แต่ว่าภาษาอังกฤษเราจะพูดว่ายังไง more beautiful หรือ pretty prettier
More beautiful yeah
แต่ว่าภาษาไทยไม่มีไอตัว er ที่เราใช้เป็นคนละระบบเป็นสวยขึ้น
er อ่า ค่ะ
พูดสวยลงไม่ได้ มันต้องสวยน้อยลง แต่น้อยคำว่าน้อยเป็นดำก็นี่เป็นคนละระบบ
อ่า ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจระบบของภาษาหรือ หมู่ภาษาที่กำลังเรียนอยู่ พอเข้าใจตรงนั้นปุ๊บก็เข้าไปเรียนกี่ภาษาก็ได้
อันนี้เป็นหลักการการเรียนภาษาไทยของคุณเจหรือว่าเอามาจากไหนคะเนี่ย
จริงๆผมแต่งแบบนี้เองไอ
ค่ะ
เรื่องขึ้นลงไปมา
อื ม
เช่นกินอะไรมา
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคำ
อ่า
กินอะไรมาถ้างั้น eat what come ไม่ได้
ฮะ
มานี่เป็นความหมายของมา นี่เป็นความหมายของไป
ค่ะ
กินอะไรไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ go and come ก็นี่เป็นสิ่งที่ผมสังเกตในหลายภาษาอยู่เอเชียก็จะใช้ศัพท์แบบนี้ ก็เลยแทนที่จะพยายามแปลตรงเข้าภาษาอังกฤษผมทำเป็นภาษามือแทน มันจะ
อันนี้เป็นวิธีการที่คุณเจพูดได้ไหมคะว่า คิดขึ้นมาเอง
คิดขึ้นมาเอง
เป็นแนวของตัวเองว่าตัวเองทำอย่างนี้แล้วจะเรียนภาษาได้ดีได้เข้าใจนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเราอยากจะเรียนอะไรอย่างเช่น ดิฉันอยากจะเรียนภาษาสเปนิช เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามเขาเรียกว่าตำราหรือว่าหลักสูตรว่าจะต้องทำอย่างนี้เราอาจจะหาวิธีการของเราในการที่จะเรียนหรือว่าเข้าถึงภาษาเอง
ครับ ต้องใช้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าผมไม่เรียนตำราแต่ว่าตำรามันก็จะเป็นอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเราต้องเข้าไปใช้เราต้องดูว่าเขาใช้กันยังไงจูจิตวิทยาของคน เวลาคนพูดปากจะไปยังไง เช่นคำว่า ขอไข่
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเป็น K K แต่ว่าคนไทยลองพูดขอไข่
K ขอไข่
ก็ขอไข่มันอยู่ด้านหลังมาก
อ่า
มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ผมจะสังเกตแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราก็พยายามเลียนแบบจนได้
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ เราพอเราต้องเข้าใจถ้าเป็นเจ้าของภาษาเขาจะมีระบบเสียงที่เข้ากับปากของเขา แต่ถ้ามีแค่เสียงเดียวที่เพี้ยน มันจะทำให้เสียงอื่นฟังแบบเพี้ยนเพี้ยน ก็ต้องเข้าต้องเรียนระบบเสียงเป็นเซตหนึ่ง
ค่ะ
จะได้เข้ากันได้ดี
นี่ลืมตาขึ้นมาคงคิดถึงเรื่องภาษาก่อนนอนก็คงคิดถึงเรื่องการเรียนภาษาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเดือนหน้าผมต้องไป จัดการเป็นวิทยากรก็ต้องจัดการ
ฮะ
เป็นการอบรมที่มหาลัยปักกิ่ง
อืม
ใช้ภาษาจีนเป็นสื่อก็ตอนนี้เรารู้ว่า
พูดจีนได้คล่องเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็ตอนนี้เรารู้ว่า มีอีกประมาณเดือนหนึ่งก็นั่งอ่านหนังสือนั่งเขียนทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มันแบบเต็มร้อยเพราะว่าไม่ได้จัดการอบรมเป็นภาษาจีนก็ประมาณ2-3
ฮะ
ปีแล้วก็ต้องให้มันกลับมาเต็มที่ครับ
คิดว่าตัวเองจะไปได้ถึงกี่ภาษาคะ ตอนนี้มี15ที่คล่อง30ที่พูดได้
ครับ
คล่องนี่แปลว่าฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมคะ
ครับก็นั่งคุยกันแบบนี้ได้พอได้ครับ
ฮะ
ครับแต่มันเล่าแต่บางภาษามันเล่าแต่หัวข้อที่พูดถึง
เป้าหมายนี่ ฮะ
แต่มันจะไปเรื่อยๆแต่ ใช้หลายภาษาทุกวัน
ฮะเป้าหมายอยากไปถึงสักกี่ภาษาฮะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพ
ครับเพราะ
ในการที่จะไปได้ สูงสุดหรือว่า limit ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ไม่แน่ใจครับแต่ผมไม่ได้เรียนเพื่อที่จะนับภาษา
ค่ะ
ผมเรียนเพราะว่าผมรักภาษาแล้วชอบสื่อสารกับคน
ค่ะ
ครับก็ภาษาก็เป็นกุญแจเข้าสู่หัวใจของคน ก็คิดดูสิภาษาจีนมีกี่พันล้านคนที่พูดภาษาจีนได้
อืม อืม
ถ้าพูดไม่ได้เหมือนกับว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่
ค่ะ
ไม่สามารถเข้าไปถึงได้แต่พอพูดภาษาปุ๊บ
ค่ะ
คนเหล่านี้สามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตเราได้
เพราะกำลังจะถามตรงนี้เป็นคำถามปิดท้ายนะคะเพราะว่าคุณเจเนี่ย เรียกตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมการที่เราสามารถที่จะเรียกตัวอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่สามารถใช้ภาษาเป็นสื่อในการเรียนรู้ผู้คนในวัฒนธรรมอื่นได้ใช่ไหมคะ
ก็งานหลักของผมเนี่ยประมาณ17ปีแล้วบริษัทน้ำมันหรือบริษัทต่างๆต่างประเทศหรือสหประชาชาติเขาจะเรียกผมเข้าไป
ค่ะ เออ
ลงพื้นที่ไม่ว่าเป็นจีนไทยอินโดคุยกับ
ค่ะ
คนพื้นที่ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วผมเป็นบุคคลที่3เก็บทุกอย่างเป็นความลับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้าไปถึงใจของเขาพอเขาไว้ใจ ผมเรียบร้อย
เพราะเราพูดภาษาได้
เขาจะ พอพูด ไม่ใช่แค่ภาษาแต่พูดถึงใจได้เราก็เข้าใจเห็นตรงกัน
อืมอืม อืม
เขาจะบอกว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่อย่าบอกเจ้านายแบบนี้แต่บอกเขาได้แบบนี้ปั๊บผมกลายเป็นบุคคลที่สาม
อ๋อ ค่ะ
เราออกไปผมจะกรองสิ่งที่เห็นว่าน่าจะเป็นปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ร่าง report แล้วก็คุยกับผู้ฝ่ายผู้บริหารอาจจะต้องมีการอบรมต่อหรือไม่แต่ว่าแบบนี้เราสามารถเป็นตัวเชื่อมเพราะว่าถ้าเป็น
อืม
ฝรั่งเจ้าของภาษาอังกฤษ คุยกับเขาเหมือนเป็นเจ้าของภาษาได้ถ้าเป็นเช่นคนไทยหรือคนอินโดนีเซียก็นั่งคุยกับเขาแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
เขาห่างมากเหมือนที่ห่างกับเจ้านาย
อ
ก็สามารถคุยกันได้เปิดใจได้
ืม
แล้วก็นี่เป็นงานหลักประมาณ17ปีแล้วครับ
แล้วนี่ก็น่าจะเป็นความหมายที่แท้จริงของการเรียนภาษาใช่ไหมคะ
ครับก็เข้าไปถึงใจของคน
ค่ะ
ได้ครับ
ต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ต่างวัฒนธรรมถูกต้องมันไม่ได้ภาษาเป็นแค่หน้ากาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณเจค่ะที่ให้เกียรติในรายการของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
และทั้งหมดก็คือการุณา Talk to me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ดิฉันและคุณเจลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ